สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคำพันธุ์ ตุลากัน นกพิราบจ๋า นกพิราบมาบินเกาะทางหน้าต่าง น้องแมวคำพันธุ์ดู เตรียมท่าหลบ อยากดูแต่ก็กลัวค่ะ นี่ค่ะ ดูแต่ละตัว หดคอลงมาเลยค่ะ มีนกพิราบตัวหนึ่งบินมาเกาะหลังคาบ้านคำพันธุ์ นกพิราบจ๋าจะไปไหนจ๋า นกพิราบจ๋าจะไปไหนจ๋า ตาไม่กระพริบเลยค่ะ ตั้งสี่ตัวเลยนี่ค่ะ <laughs> นกมาใกล้ทำไมหดอ่ะ ว้ายนกไปแล้ว พี่นกพิราบไปแล้ว มาอีกไหม มาอีกไหม ดูสิ ดูสิ มาอีกตัวไหม มาอีกตัวไหม ไปแล้ว นกไปแล้วค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ